สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่นึ่งเบียร์กันนะครับ พูดถึงไก่นึ่งนี่ส่วนมากก็จะเป็นไก่นึ่งสมุนไพรนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีอะไรพวกนี้ครับ แต่วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินก็นำเสนอไก่นึ่งเบียร์นุ่มๆนะครับ หอมๆครับ เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มครับ มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเลยครับ ทำง่ายครับ ใช้ส่วนผสมไม่เยอะ ใครที่ยังไม่เคยลองแนะนำเลยครับ รับรองว่าเด็ดถูกใจแน่นอนครับ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อไก่ครับ วันนี้ใช้เป็นน่องส่วนน่องสะโพกครับ เบียร์ครับ มีขิงครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้นี่เราจะเอามาทาน้ำมันนะครับ ทุบๆปลายให้แตกแล้วก็มัดติดกันแบบนี้ครับ ส่วนขิงก็จะเป็น2ส่วนครับ ในส่วนที่หั่นเป็นแว่นก็คือจะใช้นึ่ง ในส่วนสับหยาบนี่ก็จะใช้หมักไก่นะครับ ต้นหอมผักชีครับ พริกสด กระเทียม ขมิ้นครับ น้ำปลา น้ำมะนาว เกลือป่นครับ น้ำตาลทรายแดงครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เราจะมาเริ่มที่หมักไก่กันก่อนเลยนะครับ ใส่ขิงสับหยาบลงไปก่อนเลยครับ ขมิ้นครับ เกลือครับ แล้วก็ต้นหอมแบ่งซอยสักครึ่งหนึ่งครับ ทีนี้ก็นวดเลยครับ นวดเครื่องกับเนื้อไก่นะครับ ขยำขยำนวดเลยครับ นวดไปประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ เราจะได้กลิ่นหอมของ ขิงครับ ของต้นหอม สีของขมิ้นก็จะออกมาครับ พอเรานวดเข้ากันดีแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่เบียร์ไปเลยครับ ใส่เบียร์ไปแล้วก็ เราจะหมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หมักเบียร์ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เบียร์นี่จะทำให้เนื้อไก่เรานุ่มนะครับเวลาเรานึ่งนะครับ ช่วงที่เราหมักไก่พักไว้เราก็มาทำน้ำจิ้มรอเลยครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ รากผักชีก่อนเลยครับ พริกครับ ตามด้วยกระเทียมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ที่ผมชอบตำเนี่ยเพราะว่ามันไม่ละเอียดเหมือนปั่นนะครับถึงแม้ว่าเราจะปั่นหยาบๆ แต่รู้สึกว่าตำมันแล้วมันจะอร่อยกว่าครับ อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวก็ได้ครับ ตำประมาณนี้แล้วก็ปรุงกันเลยครับ ใส่น้ำปลาก่อนเลยครับ ตามด้วยน้ำมะนาวครับ แล้วก็น้ำตาลครับ โคเลโคเล ชิมครับ เพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงครับ ชิมอีกรอบ แซ่บแซ่บ เรียบร้อยครับ น้ำจิ้ม หลังจากเราหมักไก่มาได้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ให้เราเอาไก่ขึ้นจากน้ำหมักนะครับ จากน้ำหมักก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ให้เราใช้น้ำมันนะครับเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเราจะมีน้ำมันแบบไหนนะครับ ให้เอาตะไคร้จุ่มนะครับแล้วก็ทา ที่หนังไก่ครับ ทาที่หนังไก่ ใครมีแปรงทาน้ำมันก็ใช้แปรงได้นะครับแต่อันนี้ต้องการความหอมของตะไคร้ด้วยครับ เวลาเรานึ่งแล้วหนังไก่มันจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันเลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่ ขิงลงไปครับ เรียงไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้นหอมครับ นำไก่ใส่ลงไปเลยครับ ปิดฝาครับ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางนะครับค่อนไปแรงนะครับ ประมาณ 20 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบครับ หลังจากที่เรานึ่งไก่มาได้ประมาณ 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันนะครับ หนังเต่งตึงสวยงามมากเลยครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าจะขออีกหน่อยหนึ่ง ขอให้มันนุ่มอีกหน่อยหนึ่ง จะนึ่งต่ออีกประมาณสัก10 นาทีนะครับ นึ่งต่ออีก10 นาทีครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ หลังจากเรานึ่งต่อมาอีก10 นาทีเรามาดูกันนะครับ สวยงามครับ สวยงาม โอเคแล้วครับ ดีแล้วปิดแก๊สเลยครับ เดี๋ยวเราไปสับเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอะไรกินพ่อเมือง
วันนี้ไก่นึ่งเบียร์
ไก่นึ่งเบียร์
แม่นแล้ว
เป็นหยังค่อยนึ่งเบียร์นึ่งธรรมดาบ่ได้หรือ
นึ่งเบียร์อร่อย
ติ
ลองดู
เอา นึ่งธรรมดาก็ว่าแซ่บแล้วนะ
ไก่นึ่งเบียร์ สูตรกวางตุ้งเลยนะเนี่ย
ปาดปาทิโท
ไม่ธรรมดานะ
โอ้
แต่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดไทยครับ
บ่ จังซี่กันร้องเชิญชวนอีกแล้ว
กวางตุ้งเผชิญกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กวางตุ้งเผชิญ ปะทะกัน
ปะทะกัน
มาค่ะพี่น้องมาชิมไก่นึ่ง
ไก่นึ่งเบียร์
เบียร์ มากินไก่นึ่งเบียร์นำกันเด้อค่ะเด้อว่าซิมนำกันค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
โอ
ไก่นึ่ง้เบียร์นุ่มๆครับวันนี้
ติ
น้ำจิ้มซีดซาดเลยครับ
เดี๋ยวลองชิมก่อนชิมก่อน
ลองชิมก่อนชิมก่อนเอาชิมก่อน
ว้าว โอ้ แค่ดูสีสันนี่
แค่เห็นก็ว้าวแล้วแค่เห็นก็ว้าวแล้ว
มันก็น่าจะผ่านนะเนี่ยนะ
โอ้โห เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว
ไม่อยากจะคุย
โอ้เดี๋ยวซิมมึงก่อนซิมมึงก่อน
อึ้งไปเลยครับ
นุ่ม
อืม
หอม ไก่นุ่มมาก
นุ่มมาก
ขิง หอมขิง ไก่นุ่มเหมือนละลายในปากเลยอ่ะ
โอ้โห
ฟินมากเลย
โอ้โห เป็นไง
เมนูนี้นะ
ป้าลาว
ผ้าเหลา
ไอ้ยะ ป้าลาวป้าลาวพี่น้องเออ
ไหนว่าไก่หมักเบียร์ไม่เห็นได้กินเบียร์เลย
ไม่ได้กินเลยใช่ไหม หมักเบียร์ก็ทำให้เบียร์ให้ไก่มันนุ่ม
อ๋อ
เบียร์ทำให้ไก่มันนุ่ม
ถึงว่าเดี๋ยวซิมอีกก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ถ้าเราไปหมักไวน์หมักอะไรไม่ได้นะหมักไวน์หมักอะไรมันจะขม
โอ้ติ
ไก่มันจะขม
เมนูนี้ ได้กินเบียร์เนี่ย จริง
เด็ดเลยเด็ดเลย
ๆน้ำจิ้มซีฟู้ดกวางตุ้งปะทะซีฟู้ดไงนะ
โอ้โห
จี๊ดจ๊าดมากอร่อยอร่อยเด็ดจริงๆน้ำจิ้ม
เราประหยัดเราประยุกต์ไงว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมากินกับไก่นึ่งสูตรกวางตุ้งสูตรอะไรมันจะออกจืดๆใช่ไหม ทีนี้เราเอาความจี๊ดจ๊าดของน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ จิ้มซีฟู้ดมากินคือน้ำจิ้มซีฟู้ดมันกินได้ทุกอย่างแหละกับอะไรทุกอย่างก็อร่อยหมดอ่ะ
เข้าใจเฮ็ดแท้ว่าพอมึง อ่ะเดี๋ยวจักอันนี้ให้ก่อน
ติดใจครับติดใจแล้วครับแบบทีเนี้ย
แซ่บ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 มา
กินกับไข่น้ำซดน้ำโก๊กๆเลยครับง่ายๆ
ไข่น้ำสด โอ้
ยากทุกอย่างก็ไม่ไหวครับพ่อครัว Thank you
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ก่อน ไอ้ยะเข้าใจเฮ็ดเว้ยพอมึง
เรามีไข่ข้าวด้วยครับ
โอ้
ไข่ห้างหังครับ
ไข่ห้างหัง ป๊าด แซ่บอีหลีแซ่บ
แซ่บไหมนุ่มไหม
นุ่ม
เป็นไงล่ะ Thank you เด็ดเลยเมนูนี้
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
มาครับเพื่อนๆครับ
โอ้
ลุยลุยลุย
ลุยระบาดทีเนี่ย
แซ่บแน่นอนวันนี้
ไก่มันนุ่มมากเลยอะ
อืม
ปกติเขานึ่งกินธรรมดาปกติมันก็นุ่มอยู่แล้วเนาะไก่เนาะแต่อันนี้เหมือนกับละลายในปากเลยนะ
อืม ได้ ถ้าเป็นไก่บ้านนะ อืม นุ่มจริง
สำหรับคนที่ไม่มีฟันอย่างเราอะ ยังกิน ได้อร่อยฟินมากเลย
แล้วเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ จี๊ดจ๊าดเลย เด็ดใช่ไหมน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเด็ดอร่อยมากน้ำจิ้มอ่ะ สูตรนี้อร่อยมากทำขายได้เลยนะนี่
ได้เลยใช่ไหม ขายอีกแล้วครับท่าน
นุ่มมาก
ไม่เมาแล้วครับ ถ้าเมาก็เมากับเบียร์ที่เหลือนี่นะครับเหลือจากหมักนี่นะครับ ซื้อเบียร์มาหมักไก่3 ขวด
หมักไก่2ต้องซื้อเบียร์3 ขวด โอ้เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ มันกลมกล่อมมัน
เขาเรียกนุ่มทะลุจอ
นุ่มอร่อยจริง
มันก็มีเคล็ดลับนะเวลาสับไก่นะมีดต้องคมๆหน่อยนะ
เหรอ
ไม่ใช่ว่าเอามีดทื่อๆมาสับมันก็เละหมดไม่น่ากินใช่ไหมแล้วทีเดียวต้องให้ขาด มีดคมๆอ่ะ
อืม
อีโต้คมๆแบบจ้วงลงไปแล้วแบบให้ขาดเลย
อืม
มันก็จะน่ากินใช่ไหมไม่เละ หนังไม่เละอะไรนะระวังอะไรนะ
มีคมๆฟันโชกเข้าไปแล้วนะ
อ่า อ่า
ระวังไก่ป่งน่องออกนอกเสีย
ฟงดง ฟงดงคืออะไร
กระเด็น
กระเด็นกระเด็นกระดอน
กระเด็นกระเด็นกระดอนต้องระวัง
ฟงดงโอ้โห
ฝงดงไหม
<laughs> ฟงดงออกเขียง
เออฝงดงเหรอ
โอ้โห
ต้องระวังระวัง
ฟงดงโอ้ได้สับมาอีกแล้ว
อืม ขออนุญาตขออนุญาต
เอาเลยตามสบาย
อืม โอ้โห อืม
นุ่มไหมนุ่มลองชิมดู
อืม
แซ่บๆถึงอิ่มทั้งเผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดจะสะใจเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออเผ็ดเผ็ด
โอ้โห
แซ่บ
เกลียงแพ้วเป็นแมวเลียเลย
เกลี้ยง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 ตับตับตับ
อืม
โอ้ยแซ่บขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากพี่น้องกดถูกใจกดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเออเผ็ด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 
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อันยอง